แล้วมาถึงเมื่อคืนนี้ มาถึงเมื่อคืนนี้ ผมบอกแล้วว่า ผมตัดสิน ตัวคดีของเขาพระวิหารแล้วก็ตัดสินมาเยอะแล้ว อย่าลืมนะครับ ไอ้นี้มันมาถึงกรณีบุคคลคนนี้ ที่โดนแต่งตั้งโดย โดยใครครับ คุณดูดีๆก่อนนะ เอ่อคุณคุณอะไรที่แต่งตั้งไว้นะฮะ นะ อันนี้คนไทยนะ นะ คุณแต่งตั้งพระมหากษัตริย์ไทย หรือ เสี่ยวพระองค์ท่านที่คุณเลือกไว้ นะ ผมเคยบอกแล้วใช่ไหม ใช่ไหมว่าคำว่าเสี่ยว คำว่าเพื่อนหรือ my friend
ได้เสียบน้ำฮ้อนจิ ฮะ
เสียบอยู่เสียบอยู่ มันแตกต่างกันนะ และทีนี้ผมจะพูดอะไรให้ฟัง วันนี้เป็นวันหยุดต่อหน้าภรรยานะเนี่ย
ไม่อย่างนั้นนี่
คุณประพจน์เคย
โอ้แม่น้ำมันเต็มแล้วบ่
ไม่ใช่นามสกุลเคยนะครับคุณประพจน์ ช่างดี
น้ำมันเต็มแล้วฮัน
เคยแต่งตั้ง อะไรบางอย่างไว้แต่ผมจะไม่พูดนะ ผมจะไม่พูดนะในเรื่องของแต่งตั้ง บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่อยู่ในราชภัฏสกลนคร ขึ้นมาตัดสินแทนภรรยาผมนะ นะ คำว่าตัดสินศาลโลก เมื่อมีคดีเกิดขึ้นมาปุ๊บผมจะใช้โจทย์ สร้างมาเป็นคดี อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อกรอกเข้าไป ยี่สิบสี่ชุดวิชา อย่าลืมนะครับเมื่อกรอกเข้าไปยี่สิบสี่ชุดวิชาจะรู้ความผิดได้ทันที ในชุดวิชาที่ผมเรียนมานั่นนะ อย่าลืมนะครับ แล้วทีนี้ คุณประพจน์ ยังไม่รู้จักตัวนี้ดีนะ คนคนนั้นอยู่ที่ ราชภัฏสกลนคร ก็คือคุณหนุ่ย คุณหนุ่ย ที่บอกว่า ได้สามีเป็นทหาร บ้านอยู่ตรงจุดนี้เส้นกกสำโฮงเราสกลนครทางโค้ง ตรงจุดนี้บ้านหลังนี้ปักหมุดขึ้นมาอัตโนมัติดอกจันนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าผมใส่ดอกจันที่ใดที่หนึ่งปุ๊บคือหมุดตอนนั้นจะขึ้นมาอัตโนมัติ นี่คือเรื่องจริงนะคนไทยนะ นะ ผมจะไม่พูดมากนะ